เย้ วันนี้จะมาดู trailer Jack and Joker นะคะ หรือว่าชื่อไทยทำไมต้องเป็นเธอทุกที เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่าก่อนไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุข Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยค่ะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเรา เรื่องนี้พี่ก็จะเห็นแบบว่าพวกรูปหรือพวกแบบโปรโมทต่างๆมาบ้าง ว่ามีเรื่องนี้นะที่หยิ่นวอร์เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้เห็น spoil ใดๆทั้งสิ้น
โอเค
แค่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยใหม่สำหรับพี่มาก
ใช่เอาไม่เห็นอะไรเลย
โอเค ก็คือใหม่สำหรับพวกเรามากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันก่อนแล้วค่อยคุยกันท้ายคลิปค่ะ
ใช่
ห้องพวกมึงไม่มีของมีค่าอะไรเลยเหรอวะ
กูให้เวลามึงอาทิตย์หนึ่ง
กูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วทั้งนั้น
งั้นมึงก็เอานี่ไปด้วย
เฮ้ย
กูจะพามึงที่อ่อนโยนเมื่อ5 ปีก่อนกลับมาอีก
มึงที่อ่อนโยนเมื่อ5 ปีก่อน
ว่าแต่เรามากู้อะไรอ่ะ
ผมอยากเปิดศูนย์การเรียนรู้แบบครบวงจรครับ
เอ้าเมื่อก่อน
อันนี้
ผมขอบคุณมากเลยครับพี่
เราได้รับแจ้งว่ามีการโจรกรรมเงินที่ธนาคารนะครับ ถามจริงๆนะ เราคือจอมโจรโจ๊กเกอร์หรือเปล่า
อ้าว
ถ้ากูไม่ไปเชื่อไอ้ความหวังโง่ๆที่มีคนเคยให้กูไว้
มึงอยากเป็นฮีโร่เหรอ มึงช่วยหายไปจากชีวิตกูเถอะ
ตลอด5 ปีที่ผ่านมา กูคิดวิธีที่จะชดใช้ให้มึงเป็นร้อยวิธีเลย
หยุด อย่าขยับ ไอ้ห้อย
มึงเล่นผิดคนแล้วหนู
นี่มันรอยสักจอมโจรโจ๊กเกอร์ในตำนานเลยนะเว้ย
พี่เป็นโจรอะพี่ปล้นพี่แจ๊คออกมาจากไอ้เชี่ยบอสได้ปะ
งานครั้งเนี้ยพี่อาจจะช่วยพี่แจ็คออกมาจากชีวิตโสมมของการเป็นลูกหนี้ของบอสก็ได้นะ
กูจะช่วยพวกมึง งานนี้จะเป็นการทิ้งทวนในฐานะจอมโจรพันหน้า โจ๊กเกอร์
โอ้
เราแค่ไปปล้นไอ้โง่คนหนึ่งที่มันชอบเอาสมบัติของพ่อมาใส่เล่น
ทำไมต้องเป็นมืออีกแล้ววะ มึงไม่ได้แดกกู
ไอ้แจ็คมันปวกเปียก มึงมาเจอกูเนี่ยก็ดีแล้ว
คนไหนมันเป็นคนทำร้ายคนของฉัน
จะหนีไปไหนหนู
โรเซ่ขอเปิดโครงการมรดกยกหนี้
คุณโรเซ่อยากเข้าใจคนจนใช่ไหมครับ ถึงได้มาที่นี่
เราอยากปลดหนี้อ่ะจนต้องเห็นกับตัวขนาดนี้เลยเหรอวะ
อยากมีอิสระปะ
ที่แกคิดได้อย่างนั้นฉันก็ดีใจ
หน้าที่เหี้ยอะไรของมึงอะทำลายชีวิตชาวบ้านอะหน้าที่มึงอะ
มึงคิดว่ากูรู้สึกดีเหรอ นี่สิ่งที่กูต้องทำ
แจ็คมันก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้ามันรักใครอ่ะมันรักสุดๆเลย แต่ถ้าลองมันเกลียดมันเกลียดฝังหุ่นเลยนะ
ผมก็เลยรู้สึกผิดมากๆเลยครับ ก็เลยจะมาหามัน แล้วก็หาวิธีที่จะขอโทษมันอยู่
ถ้ามึงจะอยู่ที่นี่มึงก็ต้องห้ามไม่ให้ใครเห็น มึงยิ้มอะไรวะ
เรื่องอะไรกูต้องนอนพื้นอ่ะ กูลูกคุณหนูเก่านะเว้ย
ก็นี่เตียงกูอะ
กูขอให้กูเลิกเป็นตัวซวยอ่ะ คนที่กูรักจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วก็เสียใจเพราะกูอีก
อาม่าว่า ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาแจ็คเปลี่ยนไปไหม
ไม่มีใครเป็นเด็กไปได้ตลอดหรอก มีสำนึกผิดขนาดนี้แล้วแจ็คจะไม่ให้อภัยอีกจริงๆหรอ
อันนี้เพื่อนพี่เองไหว้กันยังอะ
สรุปแล้วเราเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอวะ
อุ้ย
ก็ถ้ากูเป็นเจ้าพ่อ มึงจะรับได้ปะ สัญญานะ มึงจะไม่หายไปไหน จนกว่ากูจะทำตามฝันกูสำเร็จ
เริ่มวันจันทร์ที่ 9 กันยา ช่อง 3 โร uncut อาชี
อาชี
น่าดูมากเลยอะทุกคน
เออ
จะ react ได้ไหมวะ น่าดูมากเลยอะ
สนุกนะ
หนุก
บูสุดๆพี่ชอบสุดๆแล้วอันเนี้ย
มาก น่าดูมากเลยทุกคน ทำยังไงดี
<laughs> ช่องสามและไอฉี
อาชี น่าดูจริง คือพี่ว่ามันหลากหลายอารมณ์มันจะมีความแบบเหมือนตอนแรกเปิดมาบูบูใช่ปะ
บูบูใช่
เฮ้ยแล้วเมื่อมีว่าเอ้าเขาเป็นแบบนี้ เพราะว่าเมื่อ 5 ปีก่อนเขาเหมือนโดนแบบว่าเข้าใจผิดใช่ปะหักหลังอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ต้องไปแบบว่ารับเคราะห์รับกรรมแทนหรืออะไรประมาณเนี้ย แล้วสุดท้ายเขาออกมาเขาก็
พยายามหาวิธีขอไถ่โทษ
แบบว่าเขาก็กลับมาเป็นคนที่กลายเป็นแบบว่า นักเลงทวงหนี้อะไรต่างๆ ส่วนอีกคนนึงก็กลับมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้กลับไปเป็นคนเดิมเมื่อ 5 ปีก่อน ก็คือเหมือนเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหนุ่มน้อยเจียมเจียม
เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วมันก็เหมือนมีความแบบว่า ตามแบบว่าตามง้อตามอะไรอยากให้ไถ่โทษกับอีกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ก็คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะ
อืม
มันอาจจะเป็นจังหวะเพราะว่ามันมีคำว่าเหมือนเป็นดวงซวยอะไรเงี้ยพี่เลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
ใช่
มันเหมือนกับอาจจะเป็นจังหวะแบบตำรวจจะมาจับพอดีแล้วมันเป็นจังหวะอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่แบบดันแบบว่าเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะคาบเกี่ยวกันมันก็เลยแบบเข้าใจผิดกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าตำรวจดันมาจังหวะนั้นพอดีว่าที่เขาอยู่ด้วยกันพอดีอะไรอย่างเงี้ย
แจ็คพอตพอดี
หรือเปล่าเขาอาจจะอยากช่วยจริง ๆ ก็ได้ อาจจะไม่ได้ตั้งใจเอามาเขาเรียกอะไรเป็นตัวแทนมาแบบอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เราก็ไม่รู้นะรอดูแต่คือมันมีความสนุกตรงเนี้ยแล้วมันมีมูดความแบบว่ากวนแก๊งที่แบบว่าจะใช้หนี้ก็ต้องร่วมกันทำภารกิจ
ถูก รอดู ใช่ต้องช่วยกัน
ก็น่าสนุกตรงนี้อ่ะแล้วมีอีกมูดนึงที่ชอบที่รู้สึกว่ามีอาม่าอยู่ที่บ้าน น่ารักอ่ะเหมือนแบบเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
คอย ใช่เหมือนคอยชี้ทางสว่างให้ว่าต้องแบบว่าทำอะไรประมาณไหนแบบนี้ดีแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะใจอ่อนแล้วแต่ว่ามันแค่แบบไม่พูดอะไรเงี้ย
เป็นคนที่แบบว่าน่าจะเป็นคนที่ทำให้กลับไปดีกัน
ถูก
เพราะว่าแบบว่าเหมือนคอยให้คำปรึกษา
ถูก
เป็นผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย มันหลายมูดเดียทุกคนมันไม่ได้บู๊อย่างเดียวมันไม่ได้แบบเอามันในการบู๊ในการอะไรอย่างเดียวแต่มันมีเรื่องแบบมีครอบครัวมีความอบอุ่นอะไรบางอย่างมาด้วยอ่ะ
ใช่ ถูกนั่นแหละแล้วมันก็จะมีแต่ตัวละครหลายๆตัวที่เนาะที่เข้ามาแบบว่าเหมือนมี ปมบางอย่างเข้ามาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างผู้หญิงที่อยู่เข้ามาแล้วแบบอยากมาเรียนรู้เรื่องแบบ กับคนที่แบบเป็นหนี้หรือคนจนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อ๋อกับคน ใช่ใช่ที่มา
ก็น่าสนใจว่าเอ้ามันพี่ว่ามันเรื่องเนี้ยคือบู๊อ่ะมันอยู่แล้วพี่เห็น
อ่าฮะ
บู๊นี่คือแบบสู้กันแล้วมันเหมือนแบบว่าสู้แบบไม่ได้พระเอกเก่งอย่างเดียวอะสู้แบบมีความแบบสูสีมีอะไรเงี้ยมันก็มันแล้วน่าจะมีการที่แบบซ้อนแผนการตลบหลังหรือวางแผนทำอะไรอย่างเงี้ยด้วย
no no ใช่ ถูก อืม ใช่ใช่เพราะว่ามันจะมีตอนที่จะไปปล้นใช่ไหมที่แบบเหมือนเครื่องเพชรที่คนนั้นอะไรสักอย่างที่แบบ
อืม ที่ มาร์คใส่อ่ะแต่จำชื่อมาร์คในเรื่องไม่ได้
เออ เป็นลูกคนรวยที่ชอบเอาของพ่อมาใส่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออตรงนั้นก็น่าจะสนุกด้วยแหละ
มันแบบว่ามันเหมือนแบบว่ามันน่าจะสนุกตรงแบบมีภารกิจอ่ะ
มีภารเออมันมีแบบว่าให้ทำด้วยกันอะไรมีภารกิจให้ทำด้วยกันต้องปล้นต้องขโมยต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเจอปัญหาด้วยกัน
เออ อืม อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่จะไปปลดหนี้อ่ะ
ใช่ นั่นแหละมันเลยมันตรงเนี้ยทุกคนก็รอติดตามแล้วกันเนาะ
ใช่
ถ้ามีโอกาสได้ react ก็หวังว่าจะได้ react แต่เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันว่ายังไง ว่า react ได้ไหมเนาะแต่น่าดูมากน่าตามมากจริงๆ
<chuckles> ขอไปดูก่อนนะทุกคนว่า react ได้ไหม
ใช่ใช่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ถ้าเกิดว่ามีแฟนคลับอยากให้ทำนะคะสามารถคอมเมนต์ได้เลยหรือใครแบบอยากเพิ่มเติมตรงไหนก็มาเม้าท์มอยกันได้
ใช่ ใช่เลย
นะคะเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุข Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน